สวัสดีครับกลับมาพบกับเที่ยวใสวะอีกแล้ววันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับ นี่ครับด้านหลังของผม น่าจะเรียกว่าภูผาม่านเหมือนกันผมก็ยังไม่ได้ทำการศึกษาข้อมูลเลยรู้แต่ว่า มาผมต้องการจะมาแวะพักที่นี่ก็เลย แวะมอไซค์มาแวะพักที่รีสอร์ทเนี่ยครับ จำชื่อรีสอร์ทไม่ได้เหมือนกันนะรีสอร์ทอยู่เนี่ยริมภูผาม่านเลยครับ เป็นทุ่งหญ้าแบบทุ่งไม่ใช่ทุ่งหญ้าดิทุ่งนาแบบสวยเลยครับ เขาบอกว่าประมาณ 4:30อ่ะ จะไปค้างคาวจะบินออกจากถ้ำครับ ก็ยังไม่รู้ว่าถ้ำไหนเหมือนกันรอดูอยู่ครับตอนนี้ นี่ครับก็เดินดูรอบๆบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทตอนนี้น่าจะเป็นแบบที่พักเยอะนะ ด้านนู้นก็มีแบบว่าที่พักด้านนู้นแบบที่พักแบบริมภูผาม่านเต็มไปหมดเลยสวยงามครับ เดี๋ยวเราต้องมารอดู ว่าเราจะเห็นค้างคาวบินออกจากถ้ำไหมวันนี้ ถ้ำไหนไม่รู้แต่มองดูเห็นมันจะมีรูถ้ำอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ก็รอดูครับ ตอนนี้ก็เนี่ยฮะขึ้นมาดูค้างคาวกำลังบินออกจากถ้ำครับแต่ไม่รู้มองเห็นเปล่า นู่นครับกำลังบินไปเลยจริงๆอ่ะ นี่ฮะนี่ปลายนิ้วผมนี่ครับปลายนิ้วผมครับ ค้างคาวกำลังบินออกจากถ้ำครับ มาเป็นฝูงเลยครับ นี่ปลายนิ้วผมนี่ครับ กำลังสวยเลยครับ จริงๆจะออกมาเร็วกว่านี้แต่คือตะกี้ ไปเข้าห้องน้ำอยู่ ก็เลยแบบว่านี่ครับ ถ้ำมันน่าจะอยู่ด้านหลังตัวนี้ แล้วก็ไปครับ โหสวยมากครับตอนนี้ แสงแบบ สุดๆค้างคาวก็บินเนาะ เพราะว่าตอนแรกเหมือนคุยกับพี่เจ้าของรีสอร์ทพี่เจ้าของรีสอร์ทว่ามันจะบินมาหารีสอร์ทแต่มันก็แล้วแต่วันนะ ดูครับด้านนู้นก็หลายคน ก็มาถ่ายรูปวิวอะไรสวยเลยครับ เสพสมธรรมชาติจริงเลยเราวันนี้โหมาเป็นฝูงเลยตอนนี้ก็เวลาเย็นแล้วฮะพระอาทิตย์เพิ่งตก กำลังตกไปฮะ ค้างคาวก็กำลังน่าจะออกจากถ้ำหมดแล้วแหละแต่ที่เยอะมากเลยนะแต่ผมถ่ายไม่ทันกล้องมันไม่ดีก็เลยมันซูมไม่เจอตอนนี้เห็นถ้ามองไปนี่เห็นไม่จะเห็น นี่ ฝูงค้างคาวกำลังบินเลยเห็นไหมครับ โหดูยังไม่หมดนะ ทุกคน เนี่ยครับแล้วก็มีกลุ่มที่แบบนักท่องเที่ยว เอามาเที่ยวก็มาถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นไปหอที่ผมขึ้นไปถ่ายเมื่อกี้ เนี่ยแล้วดูครับเต็มเลย สวยมากถือว่าบรรยากาศดีมากเหมาะแก่การท่องเที่ยวสำหรับคนที่จะมาเป็นครอบครัวเนี่ยมาได้เลยนะผมพูดจริงมาแล้วแบบว่า ให้พาลูกพาหลานอะไรมาแล้วแบบมานั่งเพราะว่ามันมีหลายรีสอร์ทมากไอ้ตัวนี้เป็นเหมือนคล้ายๆว่าไอ้ ภูม่านของผมจำไม่ผิดภูม่านรีสอร์ทนี่แหละของผมอ่ะ คือเป็นรีสอร์ทสุดท้ายที่ผมเลือกนะคือทุกที่เต็มไปหมดแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่10 ตุลาคมนะฮะแต่มันยังเต็มอ่ะคิดดูวันอาทิตย์นะไม่คิดว่ามันจะเต็มอะยังเต็มอะครับแล้ววิวมันโอเคมากอ่ะ สุดยอดครับ ไม่เคยมาไม่เคยคิดเลยว่าอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่ามาหน้าหนาวอะทะเลหมอก จะเยอะมากเราก็จะรอดู หน้าหนาวครับว่ามันจะเป็นยังไง แล้วมาที่นี่มีร้านอาหารมีอะไรกินเกือบๆจะทุกรีสอร์ทเลยครับ หลังจากกินข้าวอิ่มครับก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว กินน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ คงจะเข้าไปนอนเพราะว่าเมื่อกี้ก็ยืนดู ทั้งค้างคาว ทั้งแบบภูผาม่านแบบสวยๆแบบ ลมมันเย็นอากาศมันได้นะ ใครจะมาท่องเที่ยวอย่างนี้แบบว่าเหมาะเลยนะที่แบบมาท่องเที่ยวเป็นครอบครัวที่แบบ ขี่มารถมาจอดมานั่งดูวิวมาอะไรได้แล้วแบบ ที่รีสอร์ทนี้มันมีแบบ อาหารมีหมูกระทะ มีอะไรที่แบบ โอเคนะฮะ ดูครับ นั่งกินวันนี้ชิลมากถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ผมลงมาจากภูกระดึงไงเพลียมากสามารถสองคนที่ภูกระดึงแล้วผมว่ามาได้พักผ่อนได้แบบคือวันนี้ตั้งใจเลยว่าต้องการจะมาเหยียดกายแบบ นอนคือที่นอนนุ่มๆอ่ะคุณนอนที่นอนแข็งๆมาเยอะ วันนี้จะขอนุ่มๆอุ่นๆอะไรเงี้ยเยอะๆแบบดีๆฮะ ยังไงเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้าว่าเราจะเป็นไงไปครับรอดูพรุ่งนี้เช้าผมจะเป็นไง ตื่นเช้าที่ ภูผาม่านครับ ฝนตกเลยได้ยินเสียงฝนตกฝนน่าจะตกได้สักพักแล้วแต่หลับสบายครับอากาศดีครับอยู่นี่เย็นสบายเลย เดี๋ยวจะออกไปดูข้างนอกกันเพราะว่าฝนตกแบบนี้ต้องมี หมอกไหลผ่านภูผาม่านแน่ๆเลยเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันครับ มาแล้วนะครับบรรยากาศข้างนอก เมฆขึ้นจริงๆด้วย เต็มไปหมดเลยครับ ทะเลหมอกในภูผาม่าน ยิ่งเช้านี่บรรยากาศยิ่งดีไหมตอนนี้ก็เริ่มจะ7 โมงกว่าแล้วครับ แต่บรรยากาศยังดีอยู่เพราะอาจจะเป็นเพราะฝนตกก็ได้ มันก็เลยแบบโชคดีของเราอ่ะได้เห็นหมอกมันไหลผ่านภูผาม่านด้านหลังนี้ครับ เนี่ยรีสอร์ทก็ดีภูม่านเฮาส์ ติดภูผาม่านเลยครับ สวยจริงๆ อาหารอร่อย ดูที่พัก ติดเลยครับภูผาม่านหมอกก็ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ เหมาะกับการมาพักผ่อนจริงๆเนี่ยก็มาพักผ่อนหลังจากลงมาจากภูกระดึงมันเมื่อยคือจะ ขับมอเตอร์ไซค์กลับก็คงยังไม่ไหวก็เลยต้องมาหาที่พักนะก็เนี่ยได้ที่พักดีขี่มาเรื่อยๆมาหาเอาดาบหน้าที่อำเภอภูผาม่านครับ อากาศดีเมื่อคืนนี้หลับสบายเลยฝนตกตอนไหนก็ยังไม่รู้เลย เย็นชิลครับ เหมาะกับการพาครอบครัวมาเหลือเกินที่นี่ สวยจริงๆ ตอนนี้เดี๋ยวก็คงจะ รอกินข้าวเช้าแล้วก็คงจะกลับครับ เพราะว่านอนชาร์จพลังงานเต็มอิ่มแล้ว ก็จะกลับกัน กลับมุกดาหารครับ บ้านตัวเองไม่ได้อยู่หลายวันแล้วคิดถึงบ้านครับอยากกลับบ้านแล้ว รอดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมถ่ายสุดท้ายแล้ว ทุ่งนา ภูเขา โอ้ สุดจริงอำเภอภูผาม่าน เนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นเมื่อวานนี้ดีนะ ได้เห็นค้างคาวออกค้างคาวเข้าไม่เห็นเพราะว่าฝนมันตกไม่รู้มันเข้าตอนไหน สวยจริง มาดูมื้อเช้าของโรงแรมครับ ของรีสอร์ทที่เราพัก นี่เป็นปิ่นโตเลย ใช้ไงไม่รู้ เดี๋ยวดูอ่ะ น่าจะเอาออกทีละชั้น มา โอ้โหดูครับ นึ่งปลา แจ่ว โอ้โห ไข่กระทะ โอ้โห สำหรับห้องสองคนแต่มาคนเดียวครับดูครับติบข้าวก็เลยนั่งอยู่คนเดียว ว้าวกินข้าวเช้ากันเรา ตอนนี้ก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ปิดคลิปแล้ว จบที่อำเภอภูผาม่าน แล้วยังไงก็ฝากกดติดตาม กด subscribe ช่อง Where You Go เที่ยวใสวะนะครับ แล้วก็เพจเที่ยวใสวะด้วย ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปนี้ ขอบคุณครับ